เราที่อุดร
ครับ สวัสดีครับ วันนี้วอจเดอแท็กเตอร์นะครับ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น คูโบต้า M ห้าพัน SU นะครับผม คันนี้มาพร้อมกับ
ของจับฉลากรวม
นะครับใบดันแล้วก็ผานหกนะครับ
นะคะจักรยานนะคะรวม
ผานหกมีตัวใหม่เลย
คันเลยทีเดียว
นะครับของ ที ที First นะครับ
มีทั้งพัดลมใหญ่พัดลมเล็กนะรวมห้าสิบเลยนะคะแล้วก็ หมอแหกแต่กระโปเตาที่เบิร์ดนะคะก็ หมอหอของเกลือ เกลือพอ นั่นแหละอย่างนี้ นะคะ และ ส่วน
รถคันนี้เดิมๆเลยครับ เดิมๆพร้อมใช้เลยนะครับ
ในงานบุญมหาชาติชาดกที่วัดบูรพานะคะจังหวัดราชบุรีจังหวัดเทศก็ ไป เก้า อย่างไร ดูว่าหมายความว่าอะไรนะคะ การมหาพลว่างั้นนะคะเดี๋ยวจะไปดูว่าเป็นอย่างไรนะคะ
อ๋อ ครับผม อ่า ไถผ่านเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไงไปดู อ่า คลิปดันดูนะครับ